สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันที่สองกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเจอกันสั้นๆ กี้จะพยายามไม่ให้เกินสิบนาทีนะคะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เพราะว่าตั้งใจว่าพอคุยเรื่องประตูตรงนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปที่ พระที่นั่งสรรเพชญมหาปราสาทกัน คือตอนนี้เจ้าหน้าที่มาตัดหญ้าไง กี้เลยอยากขึ้นไปเก็บภาพวิวสวยๆด้านบนพระที่นั่งนะคะ เพราะว่าเวลาหญ้ามันตัดแล้วมันจะถ่ายแบบ รอบๆเนี่ยได้ค่อนข้างสวยนะคะ ได้เห็นโบราณสถานมันเด่นชัดขึ้นมานะคะ ทุกคนคะ อันนี้คือ ประตูมงคลสุนทร ขอบคุณผู้ติดตามนะคะ ที่เข้ามาบอกด้วยคุณนพดลใช่ไหม ที่จำคลับคล้ายคลับคาว่าชื่อคุณหนุ่ยนพดลหรือไงเนี่ยนะคะ ตามไปคอมเมนต์หลายคลิปมาก อย่าอวยเยอะค่ะคุณนพดลนะคะ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะหมั่นไส้เอานะ <laughs> คือกี้ทำคลิปเนี่ยนะคะ เชื่อเถอะว่ามันจะถูกใจบางคนแล้วก็อาจจะไม่ถูกใจบางคนนะคะ แต่ว่านี่มันสไตล์ของกี้นะคะ ทำแบบนี้แล้วกี้สบายใจที่สุดนะคะ แล้วก็ คือเราต้องทำในสิ่งที่เราสบายใจด้วยเนาะ แล้วเราก็ชอบมันด้วยเนี่ย มันถึงจะออกมาเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่รู้ก็คือไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีหลายๆคนเข้ามาบอกเรื่องราวต่างๆ ที่กี้อาจจะข้ามไปหรือว่าอาจจะยังรู้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ต้องขอบคุณจากใจนะคะ ตั้งแต่พี่ที่มาบอกเรื่องกำแพงที่หน้าวัดยาณเสละนะคะ ขอบคุณมากๆเลยหลายๆคนที่เข้ามาติชมนะคะ คืออย่างเงี้ยมันก็มีกำลังใจที่จะทำนะคะ ไม่ใช่มาถึงโอ้โหด่าอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ย มีภาษาพ่อขุนมาด้วย ไม่ใช่อย่างที่มึงพูด มีมีบางคนมาคอมเมนต์ ไม่ใช่อย่างที่มึงพูด แล้วไงล่ะคะ <laughs> แล้วแบบไหนล่ะอย่างที่คุณพูดอ่ะนะคะ จริงๆแล้วอย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์เนี่ย คือมันต้องอัปเดตข้อมูลอยู่ตลอดนะคะ คือกี้เข้าใจว่าบางคนเนี่ยอาจจะเคยอ่านหนังสือมาตั้งแต่สมัยนานละ แล้วก็เป็นหนังสือเล่มเดิมๆหรือข้อมูลชุดเดิมๆ ตอนที่กี้ลงมาทำใหม่ๆแรกๆเนี่ย กี้บอกเลยนะว่ากี้แบบ กี้ไม่รู้เหมือนกันว่ากี้จะเอาข้อมูลจากตรงไหนนะคะ คือมืดแปดด้านเลย นั่งอ่านแต่หนังสือมันอยู่นั่นแหละนะคะ สุดท้ายเนี่ยพอเราลงมาลงพื้นที่จริงๆเนี่ย กี้เลยเกิด เก็ตกับตัวเองเลยว่า เฮ้ยนี่แหละ บางครั้งมันต้องภาคปฏิบัติเนี่ย มันจะทำให้เราจดจำได้ได้ค่อนข้างแม่นยำ พอเรามาเห็นพื้นที่จริงๆอ่ะ บวกกับข้อมูลที่มีนะคะทุกคน มันจะเกิดการเขาเรียก ขัดแย้งกันในตัวเองของมันอะนะคะทำให้เราได้รู้ว่า เอ้า ไอ้สิ่งที่เรารู้มาจากตัวหนังสือเนี่ยมันไม่ใช่นี่หว่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แล้วตอนนี้หนังสือเนี่ยมันก็มีเยอะแยะนะคะ มันมันมีคนเขียนใหม่ๆขึ้นมารุ่นหลังๆเนี่ยเยอะ เหมือนวันนั้นที่ไปพูดตรงวิหาร หลวงที่วัดพระศรีวัดพระศรีสรรเพชญก็เหมือนกัน ที่เขามีเรื่องเกี่ยวกับพระเศียรใหญ่นะคะ หรือว่าพระสรรเพชญดายานนั้นน่ะ มันมีข้อมูลตรงนั้นจริงๆนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีคนบอกว่าให้กี้ทำเรื่องพระเศียรใหญ่สินะคะ กี้ยังบอกเขาไปเลยว่ามันคงไม่อาจจะไม่ใช่แนว นะคะ เพราะเนื่องจากว่าการจะทำเรื่อง เอ่อเขาเรียกโบราณวัตถุใช่ไหม เขาเรียกโบราณวัตถุใช่ไหมพุทธรูปเนี่ย คือโดยที่เราเนี่ยเราแบบอาจจะมีข้อมูลยังน้อยกว่าคนอื่นๆที่เขาอยู่ในแวดวงนี้มานานกว่าเรา หรือเขาเรียนมาโดยสายตรงอย่างเงี้ย กี้ต้องใช้เวลานะคะ บอกเลยว่าถ้าคิดจะอยู่ตรง เอ่อ คิดจะทำเรื่องราวพวกเนี้ย กี้ขอห้าปีอะ ถ้ายังไม่ตายซะก่อนนะ <laughs> ยังไม่ตายแล้วก่อนนะไม่ใช่แบบโอ้โหตายแล้วเดี๋ยวกว่าจะมีคนรู้จักว่าเอ๊ะคนนี้เป็นใครวะอ๋อรูปขึ้นหลาแล้วชะตะมรณะไปเรียบร้อยเพิ่งจะรู้ว่าอ๋อคนนี้ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่เป็นไรอย่างน้อยตายไปแล้วมีคนรู้ว่าทำก็ยังดีกว่าไม่มีคนรู้เลยจริงไหมเอออ่ะไปเนี่ยค่ะทุกคนเวลาอัดคลิปเนี่ยมันก็ชอบชวนคุยไปอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่มีทางที่มันจะอยู่ในสิบนาทีสักทีนะคะเพราะว่าเนื่องจากคือเวลามาคุยเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะคะทุกคนคือบางทีถ้าเราคุยเครียดไปมันก็เครียดไปอีกพอเล่นเกินไปก็ดูไม่มีสาระเหมือนไม่มีแก่นสารอะไรเลยนึกภาพใช่ไหมคือกี้พยายามจะให้แบบมันแทรกๆซึมๆอ่ะพยายามเอาเรื่องในปัจจุบันขึ้นมาพูดคุยให้มันหายเครียดด้วยนะคะเรื่องน้ำมันพงน้ำมันแพงเรื่องเรื่องข้างบ้านเราเขาวนวนวนเครื่องมาเลยกินเข้ามาในพื้นที่เราหน่อยนึง <laughs> อีโคตรขำเลยอ่ะเขาบอกว่าเขาเขาเลยมาหน่อยนึงใช่ไหมเออประมาณนั้นแต่ว่าลุงก็ลุงก็ใจดีนะลุงก็ให้อภัยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออมันมีแต่เรื่องฮาๆบางทีถ้าเราคิดให้มันขำมันก็ขำนะจะได้ไม่เครียดนะคะอ่ะทุกคนเข้าเรื่อง <laughs> เข้าเรื่องค่ะเข้าเรื่องนะคะทุกคน ทุกคนคะเวลาที่มาพระราชวังหลวงอยุธยา กี้มั่นใจเลยว่าหลายคนที่ออกมาจากวัดพระศรีเนี่ยนะคะมันจะมีทางเข้ามาที่เขตพระบรมมหาราชวังเนี่ยได้สองทางคือตรงท้ายวัดพระศรีตรงนั้นออกมาจะเห็นไอ้ตัวโมเดลที่เขากำลังสร้างเดี๋ยววันที่ห้าเนี่ยประมาณวันที่ห้าที่หกเนี่ยเขาจะเอาตัวนั้นมาตั้งแล้วเพราะกำหนดการเขา สัญญาเขาเสร็จสิ้นคือประมาณวันที่ห้าที่หกกรกฎาคม เขาก็จะเอาโมเดลมาตั้งเพราะไอ้ตัวที่ที่เป็นไอ้นี่ของเขาเสร็จหมดละตรงนั้นมันจะมีทางเดินฉนวนยาวมาเลยนะคะทางเดินฉนวนที่เคยพูดไปแล้วว่าเป็นทางเดินของฝ่ายในสมัยโบราณเนี่ยมันมันมีอิฐสองสองฝั่งแล้วเขาคาดการณ์ว่ามันน่าจะมีหลังคาด้วยซ้ำนึกไม่ออกให้นึกถึงทางเดินที่วัดมเหยง ใครเคยไปวัดมเหยงไหมเข้าไปอุโบสถอ่ะ เราดูเหมือนมันเตี้ยๆนะแต่พอเดินเข้าไปจริงๆอะขนาดกี้กี้ก็ว่ากี้ตัวสูงอะนะหัวกี้เนี่ยไม่พ้นในตัวข้างๆนะ ให้ดูตรงนั้นเป็นหลักก็ได้เพราะอันนั้นก็คือฉนวนเหมือนกันเขาบอกว่ามันมีฉนวนและในในวังหลวงเนี่ยมันจะมีฉนวนหลายจุดนะคะสำหรับฝ่ายในเดินนะคะประมาณนี้ผู้หญิงอะประมาณนี้นะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือข้างวัด ทางด้านทิศตะวันออกของวัดพระศรีเนี่ยตรงประตูฤทธิไพศาลเข้ามาจะมาผ่านพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์ก็จะสามารถมาที่เขตพระราชฐานชั้นนอกชั้นกลางชั้นในของวังหลวงเนี่ยได้หมดนะคะเข้ามาได้ทีนี้พอเข้ามาเสร็จเนี่ยนะคะ เวลาเราเดินผ่านพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์มาแล้วใช่ไหมคะกี้ก็กี้ก็มั่นใจอีกแหละว่าหลายคนก็จะเดินไปตรงนู้นเลยถูกไหมคะถ้าถ้าทุกคนมาเข้าทางประตูฤทธิไพศาลนะเขาก็จะเดินไปตรงนั้นเลยแล้วก็เลาะเลาะมาแนวตามทางที่เขาที่เขามีอยู่เนี่ยนะคะบางคนก็จะเลี้ยวเข้าตรงนั้นไปเลยเห็นไหมคะเลี้ยวเข้าตรงนั้นแล้วก็ไปผ่านพระคลังมหาสมบัติก็จะผ่านพระที่นั่งวิหารสมเด็จยิงยาวไปก็จะไปโผล่พระที่นั่งบรรยงรัตนาถฝ่ายในบางคนบางคนไม่ข้ามไปที่พระที่นั่งบรรยงซะด้วยซ้ำไปคือกี้ไปทำคลิปบ่อยๆกี้เห็นบางทีฝรั่งมาเดินอ่ะเขายังไม่ข้ามไปเลยเขาอ้อมอ้อมไปแล้วเขาก็ไปเลี้ยวซ้ายออกสวนองุ่นอะไรก็ว่าของเขาไปนั่นแหละประมาณนี้แต่กี้เดินครบหมดแล้วนะคะกี้รู้แล้วว่ามันจะต้องเดินยังไงด้วยนะคะถึงจะแบบว่าทำให้เราสามารถที่จะเดินในวังหลวงได้โดย เอาเป็นว่าเดินครบอะนะคะแล้วก็ไม่ย้อนไปย้อนมาด้วยคือผ่านการเดินมาอย่างโชคโชนแล้วแค่ <laughs> วันนี้อ่ะเข้ามานะคะทุกคนพอมาผ่านตรงนี้ปุ๊บเนี่ยทุกคนจะเห็นท้ายพระที่นั่งวิหารสมเด็จ อันนั้นคือพระนั่งวิหารสมเด็จเห็นไหมแล้วอันนั้นคือพระพาติมุขหลังคาแดงๆนะคะอันนั้นพระที่นั่งสัมเพชรมหาปราสาทแล้วก็ท้ายริมทางด้านเหนือสุดคือพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์แล้วก็ขาวๆคือวัดวัดใหม่ชัยวิชิตเพราะฉะนั้นเวลาที่มาตรงเส้นกลางปั๊บเนี่ยนะคะพอถึงพระที่นั่งวิหารสมเด็จให้ทุกคนลงเลี้ยวขวามาเลี้ยวขวาคือมองมาทางขวามือนะคะทุกคนจะเห็นประตูตรงนี้ หลายคนเขาในใจว่ากองอิฐนี้มันคืออะไรวะ มันคือประตู นะคะมันคือประตูที่อยู่ในเขตพระราชฐานชั้นนอกกับชั้นกลางมันกั้นระหว่างชั้นชั้นกลางข้างในนี้กับชั้นนอกข้างนอกนู้นนะคะประตูชื่อมงคลสุนทรหรืออีกประตูหนึ่งชื่อว่าสุรินทวารอ่างงไหมคืออะไร เมื่อกี้เอ่อตอนที่กี้อ่านกี้ก็งงๆว่าทำไมเรียกสุรินทวารวะอ๋อเข้าใจแล้ว มันเกี่ยวกับช้างนะคะพูดง่ายคือประตูตรงนั้นค่ะเมื่อวานที่กี้ไปงงๆอยู่นะคะเพราะว่าจำชื่อไม่ได้เมื่อคืนกลับไปนั่งดูคลิปเดิมจำได้แล้วนะคะมันจะไล่มาแบบนี้ค่ะทุกคนเราไล่มาจากฤทธิไพศาลนะ ฤทธิไพศาล แล้วก็ป้อมสารบาบัญชีอาคเนยาตาศิลาภิลมป้อมปืนตรงตลาดเจ้าพรมสมณพิสารสวรรค์พิจิตร ศรีชัยศักดิ์จักรมหึมาป้อมเอ่อท่ารอเรือแล้วก็ป้อมท่าขั้นนะคะป้อม เอ่อ ป้อมท่าช้างเอ่อป้อมอะไรนะไม่ใช่ป้อมประตูท่าช้างประตูท่าเจ้าป่าเสาธงชัยนะคะพอไปถึงตรงนู้นก็จะไปเป็น ตรงวัดใหม่มันจะเป็นประตู บวรนารีมหาภพชนเอออ้าวกี้ไล่แค่นี้นะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นประตูตรงนั้นนะคะที่เป็นราชรถออกแล้วก็สำหรับแบบอาจจะอะไรที่มันใหญ่ๆอะออกได้อะตรงท้ายวิหารเก้าห้องวัดธรรมิกราชมันจะเยื้องๆกับประตูนี้หน่อยนึงไม่ตรงซะทีเดียวนะทุกคนสังเกตไหมตรงนั้นนะคือประตูสวรรค์พิจิตรและตรงนี้คือ เอ่อมงคลสุนทรหรือว่า สุรินทวารเพราะฉะนั้นช้างเข้ามาในนี้ได้เพราะเพราะอะไรรู้ไหมพอเข้ามาจากเขตจากชั้นนอกเข้ามาที่ชั้นกลางแล้วใช่ไหมตรงนั้นนะคะทุกคนข้างพระที่นั่งศาลเพชรมหาปราสาท กี้จะเดินไปถึงไหมว่าแปดนาทีละ ทางด้านข้างพระที่นั่งศาลเพชรมหาปราสาทเนี่ยไอ้ตรงนั้นน่ะมันจะมีแอ่งๆอยู่ตรงนั้นน่ะมันมีโรงช้างเผือกอยู่เพราะฉะนั้นโอกาสที่ช้างจะเข้ามาตรงเนี้ย ตรงเนี้ยแล้วเขาก็เรียกว่าไอ้ประตูเนี้ยว่าอีกประตูหนึ่งอีกชื่อหนึ่งว่าสุรินทวารเนี่ยก็ไม่พลาดหรอกเพราะว่าช้างมันจะอยู่แถวข้างนอกนู่นแล้วมันก็ไปอาบน้ำแถวๆทางโน้นใช่ไหมคะเสร็จแล้วมันก็ต้องเข้ามาตรงนี้พอเข้ามาเสร็จมันก็จะไปไปนอนนิ่งไปยืนอยู่ไปไปอยู่ในที่ของมันคือตรงข้างพระที่นั่งสามเพชรมหาปราสาทแล้วแถวแถววิหารสมเด็จอ่ะมันก็มีโรงโรงช้างกับโรงม้าอยู่ด้วยอีกนะคะเพราะว่าข้างๆตรงเนี้ยระหว่างวิหารสมเด็จกับสามเพชรมหาปราสาทแถวๆตรงเนี้ยมันจะเป็นพระคลังมหาสมบัติอีกจุดหนึ่งของวังหลวงเรา มันจะมีโรงเครื่องต้นของพญาช้างต้นกับพญามาต้นอยู่ตรงนั้นด้วยอีกนะคะเพราะฉะนั้น วันนี้ อันนี้คือสิ้นสงสัยนะคะมันคือประตูสุนทรมงมงคลสุนทร มันมีเรื่องราวในประวัติศาสตร์ที่สำคัญสองเรื่องด้วยกัน เป็นประตูที่เขาใช้ในการเผด็จศึก เวลาที่จะมีการ ยึดอำนาจจากในวังหลวงเนี่ยนะคะมีพระมหากษัตริย์สองพระองค์ใช้ประตูนี้หนึ่งพระเจ้าอยู่หัวทรงธรรมสองพระเจ้าอยู่หัวปราสาททองในขณะนั้นเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวทรงธรรมยังเป็นพระศรี ศรีศิลป์อยู่บวชอยู่ที่วัดวรโพหรือวัดระฆังเดิมเสร็จแล้วก็ ยึดอำนาจจาก พระศรีสวภาคปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์พอมายุคของพระเจ้าปราสาททองในขณะนั้นยศคือพญากราโหม ศรีสุริยวงศ์ยึดอำนาจจากพระ พระเชษฐาธิราชแล้วก็ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระเจ้าอยู่หัวปราสาททองเรื่องราวต่างๆในพระราชพงศาวดารต้องไปอ่านดูนะคะแต่ว่ามีสองพระองค์นี้แน่ๆที่ใช้ประตูนี้ในการยึดอำนาจในครั้งนั้นนะคะคือยึดอำนาจแล้วก็ปราบดาภิเษกขึ้นมาเป็นกษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยาโอเคไหม กี้ไม่สามารถพาเดินไปที่พระนั่งสรรเพชรมหาปราสาทได้ เอาเป็นว่าคลิปของประตูนี้จบแค่นี้ละกัน ถ้าเดินไปตรงนั้นบนพระที่นั่งได้กี้จะเดินไปแล้วจะเก็บคลิปสั้นๆให้คืออยากเก็บวิวสวยๆให้นะคะ โอเคค่ะ ลาไปที่ประตูมงคลไพศาลทิ้งท้ายนิดนึงนะคะ กี้อยากให้เขาเอาป้ายมาติดจังเลยอ่ะ มันมีร่องรอยของการมีป้ายบอกไว้อยู่นะเพราะไอ้ไอ้ไอ้หินหินแบบนี้มันเป็นร่องรอยของการที่มันเคยมีป้ายบอก ประตูสำคัญขนาดนี้เนี่ยนะคะจะปล่อยให้มันเป็นกองอิฐอยู่โดดๆแล้วก็มีคนถามว่ามันคือกองอะไรวะอย่างเงี้ยคิดว่ามันทีมันก็ตลกดีเหมือนกันนะ เอาป้ายมาติดนิดนึงก็ดีเหมือนกันนะคะ กี้ก็พูดไปแหละแล้วแต่แต่ถ้าใครที่ผ่านมาแล้วมาชมช anel นี้ก็ มันคือประตูมงคลสุนทรนะคะทุกคน ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ